ให้เขาไปซอยเดี๋ยวจะคุยแต่ซอยเดี๋ยวเนาะ
เออ อ่า
เสริมก่อน ไถนานี่น้อง
หนักแท้
นักหลายแท้เขาก็ปีเดียวนี่วะเหรอ
พี่ได้เพื่อนนุ่มไปนะ เก็บกลางเลย
ลงไป
โอ้รถมันคือแน่นอนเลยวะ ย่ามนั้นบัดต่ำขี้เกียจบังไฟเว้ย
หมดซ่า ซอยเถอะเด้อ
นี่ครับคันคันที่ตำคันที่ทำบั้งไฟซุ้มกิ่งทองครับ คือ รถคันนี้แหละครับพี่น้องครับ อ่าพอว่างเว้นจาก การเทศบังไฟ อ่า จะมาเอสไอหน้าเอสศูนย์ครับพี่น้อง โดยท่านฤาษีน้อยครับ เพิ่นละได้มาช่วยแนวเยียบครับมื้อนี้ มีต้องยางนำครับ
โอ้ เดี๋ยวนะค่อยไหม ค่อยใหญ่เลย ทางแล้วว่าที่ขานยางพี่น้องเลย
เอาแบบทุนแรงครับพี่น้องทุนแรง
ข้างละข้างละ
ใส่เสียดไหมครับใส่เสียดไหม ใส่เสียดไหมครับ ใส่เสียดไม้เอ็ดครับพี่น้อง ทำจากเศษไม้ครับพี่น้องครับ ทุนแรงไม่ต้องเดินครับ ยืนงอยไปเลยครับพี่น้องครับยืนงอยไปเลย อ่า เป็นว่าละปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าไว้เลี้ยงสัตว์ครับพี่น้อง โดยท่านฤาษีน้อยครับ หัวหน้าซุ้มกิ่งทองค่ายบั้งไฟตะไลล้าน เทศบาลตำบลกุดว่า
เมื่อยางพี่น้องเมื่อยาง เมื่อยางเท่าแล้วเท่าแล้ว ปลูกหญ้าพี่น้องปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้ให้งูครับ ปลูกหญ้าไว้ให้งู ปีนี้ฤาษีน้อยเพิ่นได้โง่เพิ่นหญ้าครับเพิ่นหญ้าเลย เลยขึ้นว่าดอก เอ็ด หลังจะเอ็ดหน้าเข้าแล้วก็ละเอ็ดหน้าหญ้าลองเบิ้งลองเบิ้งครับพี่น้องหลังเถอะมันคือคือ
ย่าม เวลาถึงเดือนพฤษภาคมนะครับเทศกาลบุญบั้งไฟตะไลล้าน ท่านฤาษีน้อยของเราจะไม่มีเวลาหาหญ้าให้งัวนะครับก็เลยปลูกหญ้าให้งัวนะครับ
แม่นครับ ปลูกหญ้าโง่ครับ
พี่น้องครับ ถึงเวลานั้นก็ปล่อย ตัดให้กลางคืนก็ได้ครับกลางวันก็ทำบั้งไฟครับพี่น้องครับช่วงนั้นจะเป็นเทศกาลบั้งไฟตะไลล้านนะครับของพี่น้องชาวตำบลกุดว่าครับพี่น้องครับ นี่ท่านก็ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวของท่านนะครับนี่คือหัวหน้าค่ายหัวหน้าค่ายบั้งไฟตะไลล้านซุ้มกิ่งทองครับพี่น้องครับ
ฤาษีน้อยได้หลายอย่างเลยครับแบบนี้แบบยืนแบบหนังก็ได้นะครับ
อ่าห้องเต้ก็ได้โอ
ครับห้องเต้ได้เลยครับ
้
เป็นผู้ขี้ขานคักเลยจะได้ขี้ขานยางนำรถไถนะครับ
ห้องเต้ก็มีครับพี่น้องครับอันนี้คือคือไม้ข้อล่อครับไม้ข้อล่อ ว้าเบรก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 โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เครื่องทุ่นแรงครับพี่น้องเครื่องทุ่นแรง
เดินหน้าบอก
ครับสำหรับมือคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ครับผม
ครับวันนี้บ่าวดมลูกดกครับ
ฤาษีน้อยครับผมซุ้มยิงทอง
ฤาษีน้อยแห่งค่ายซุ้มกิ่งทอง
ไม่คลอครับไม่คลอ
เออและอำลาพระจากไปก่อนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
ครับผม
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ <laughs>